สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูป๊อปอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะสำหรับหนังสือที่เราจะใช้เรียนกันในภาคเรียนนี้นะคะ จะเป็นหนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือเทคโนโลยีนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า หน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ชื่อหน่วยการเรียนรู้ว่าตุ๊กตาแม่ลูกดกค่ะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนจะเป็นเรื่องของการเขียนอัลกอริทึมในลักษณะของรหัสลำลองค่ะ ซึ่งเรานะคะมีความรู้เรื่องของอัลกอริทึมว่าอัลกอริทึมมีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่แล้วค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนไปดูคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสลำลองค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนเนื้อหาเรื่องรหัสลำลองนะคะ เราจะมาทบทวนความรู้เดิมกันในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่กันก่อนค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ เราได้เรียนรู้ความหมายของอัลกอริทึมกันไปแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ อัลกอริทึมนะคะ ก็คือลำดับขั้นตอนในการแสดงการทำงานค่ะ หรือการแก้ปัญหานะคะ ซึ่ง รูปแบบนี้อาจจะแสดงในรูปของรหัสลำลองหรือว่าผังงานก็ได้ค่ะ โดยวิธีการเขียนอัลกอริทึมที่ดีนะคะ ควรจะมีความชัดเจน สามารถเข้าใจได้ตรงกัน คำว่ามีความชัดเจนนะคะ นั่นก็คือแสดงลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหาอย่างชัดเจน เมื่อบุคคลอื่นหรือว่าเพื่อนๆของเรานะคะ มาอ่านอัลกอริทึมของเราเนี่ย ก็จะต้องสามารถ เข้าใจในรูปแบบหรือวิธีการแก้ปัญหาของเราได้ และอีกข้อหนึ่งนะคะ ที่สำคัญก็คือสามารถเข้าใจได้ตรงกันค่ะ คำว่าสามารถเข้าใจได้ตรงกันเนี่ย ก็คือเพื่อนเนี่ยสามารถนำเอาอัลกอริทึมที่เราเขียนนะคะ ไปแก้ปัญหา และเมื่อแก้ปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็จะต้องเหมือนกับของเรานะคะ อันนี้คือความหมายเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของความหมายของรหัสลำลองและผังงานกันค่ะ รหัสลำลองนะคะ ก็คือการเขียนแสดงลำดับขั้นตอนของอัลกอริทึมด้วยข้อความที่เข้าใจง่าย ในลักษณะของรหัสลำลองเนี่ย เวลาที่เราเขียนนะคะ เราจะต้องเริ่มด้วยคำว่าเริ่มต้นค่ะ และเมื่อเขียนลำดับขั้นตอนสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องเขียนข้อความสุดท้ายเลยนะคะ ด้วยคำว่าจบนั่นเองค่ะ ในการเขียนขั้นระดับของรหัสลำลองนะคะ เราจะต้องเขียนตัวเลขกำกับไว้ด้วยค่ะ ตอนนี้นักเรียนนะคะ อาจจะยังไม่เข้าใจเดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ต่อไปเป็นความหมายของผังงานค่ะ ผังงานนะคะ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า flowchart นั่นเองค่ะ Flowchart นะคะ ก็คือการเขียนแผนภาพด้วยสัญลักษณ์ที่กำหนดนะคะ เพื่อแสดงขั้นตอนของอัลกอริทึมค่ะ ถ้านักเรียนสังเกตจากภาพบนหน้าจอนะคะ จะเป็นลักษณะของ flowchart ค่ะ ซึ่ง flowchart เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เพราะว่าสัญลักษณ์แต่ละสัญลักษณ์นะคะ มีความหมายและวิธีการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มไปเรียนเนื้อหาในเรื่องของรหัสลำลองกันนะคะ คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำหนึ่งกิจกรรมด้วยกันค่ะ จากในภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นตุ๊กตาวางเรียงอยู่จำนวน ห้า ตัวด้วยกันค่ะ ตุ๊กตานี้นะคะ มีชื่อว่าตุ๊กตาแม่ลูกดกนั่นเองค่ะ คุณครูสมมุติเหตุการณ์ว่าคุณครูมีตุ๊กตาพวกนี้นะคะ วางอยู่บนชั้นหนังสือเต็มไปหมดเลยค่ะ คุณครูนะคะ อยากจะให้นักเรียนนำกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่นค่ะ จากนั้นให้นักเรียนช่วยกันคิดนะคะว่าเราจะมีวิธีการเรียงตุ๊กตาเหล่านี้อย่างไรนะคะ เพื่อให้วางอยู่บนชั้นหนังสือด้วยความเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ใช้เวลาในการคิดแล้วก็เขียนขั้นตอนการแก้ปัญหาการเรียงของตัวเองนะคะ ลงในกระดาษให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนนะคะสามารถที่จะพักหน้าจอไว้ก่อนได้นะคะ แล้วก็ไปเขียนขั้นตอนการเรียงค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ คุณครูก็คิดวิธีการเรียงของคุณครูเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองมาดูกันนะคะ ว่าวิธีการเรียงของนักเรียนกับคุณครูเนี่ยเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ วิธีการเรียงตุ๊กตาแม่ลูกดกนะคะ
วิธีที่หนึ่งนะคะในการเรียงของคุณครูก็คือเรียงตุ๊กตาไว้บนชั้นหนังสือจากตัวเล็กที่สุดไปใหญ่ที่สุดค่ะ โดยจะให้ตัวเล็กที่สุดนะคะอยู่ทางด้านซ้าย ตัวใหญ่สุดอยู่ทางขวาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเวลาที่เราเขียนวิธีการเรียงในลักษณะนี้ ตุ๊กตาที่ได้นะคะจะมีลักษณะการเรียงอย่างไรบ้างค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนไปดูผลลัพธ์กันเลยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการเรียงตุ๊กตาในลักษณะที่เราเขียนเมื่อสักครู่นะคะ จะได้ออกมาเป็นสองรูปแบบด้วยกันค่ะ ก็คือรูปแบบที่หนึ่งนะคะ จะสังเกตได้ว่าตุ๊กตาแม่ลูกดกตัวที่ใหญ่ที่สุดนะคะ จะอยู่ตัวแรกเลยค่ะ แต่ในรูปแบบที่สองนะคะ ตุ๊กตาแม่ลูกดกตัวเล็กนะคะ จะมาอยู่เป็นตัวที่หนึ่งค่ะ ที่เป็นเช่นนี้นะคะ ก็เพราะว่าตอนที่เราเขียนนะคะ เราไม่ได้มีการกำหนดทิศทางที่ชัดเจน ของคนที่จะเรียงค่ะ อย่างเช่น ถ้าคนที่อ่านอัลกอริทึมของเรานะคะ หรืออ่านข้อความของเราเมื่อสักครู่เนี่ย หันหน้าไปทางตุ๊กตาแม่ลูกดกนะคะ การเรียงตุ๊กตาแม่ลูกดกเนี่ย ก็จะมีลักษณะออกมาในรูปแบบที่หนึ่งค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่อ่านอัลกอริทึมเนี่ย หันหลังให้กับตุ๊กตาแม่ลูกดกนะคะ แล้วบอกให้คนอื่นนะคะ เป็นคนเรียงตุ๊กตาแม่ลูกดกตามที่ตนเองบอกค่ะ ก็จะได้เป็นตามรูปแบบที่สองนะคะ จะเห็นได้ว่าในการเขียนอัลกอริทึมที่ดีเนี่ย ควรจะมีผลลัพธ์ที่ชัดเจน แต่ในกรณีนี้ผลลัพธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการปรับปรุงอัลกอริทึมให้ดีขึ้นค่ะ โดยเปลี่ยนเป็นวิธีที่สองนะคะ เราจะมีการเพิ่มความชัดเจนของทิศทางค่ะ สิ่งที่เราเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็คือ ยืนหันหน้ากำหนดนะคะ ให้มีการยืนหันหน้าเข้าหาชั้นวางหนังสือค่ะ โดยเราจะเรียงตุ๊กตาไว้บนชั้นนะคะ จากตัวเล็กสุดไปตัวใหญ่สุด โดยให้ตัวเล็กสุดนะคะ อยู่ทางซ้ายมือของเรา ตัวใหญ่สุดอยู่ทางขวามือของเรา จะสังเกตได้ว่าเมื่อมีการกำหนดนะคะว่าให้เราหันหน้าไปในทิศทางใดนะคะ ทางด้านซ้ายมือและขวามือของทุกๆคนก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันแล้วนะคะ เรามาลองดูผลลัพธ์กันค่ะว่าผลลัพธ์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะจะมีเพียงลักษณะเดียวเท่านั้นค่ะ จะไม่เหมือนข้อเมื่อสักครู่นะคะ เพราะว่าข้อนี้มีการกำหนดทิศทางที่ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นค่ะ ทำให้คนที่อ่านเนี่ยสามารถเรียงลำดับได้ชัดเจน หรือเมื่อให้คนอื่นอ่านนะคะ ผลลัพธ์ก็จะเป็นเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปนะคะเราจะทดลองเอาข้อความเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เป็นการเรียงตุ๊กตาแม่ลูกดกค่ะ ที่เราเขียนในลักษณะข้อความนะคะ เราจะมาทดลองเขียนในลักษณะของรหัสลำลองค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราจะเขียนลักษณะของรหัสลำลอง เราจะต้องเริ่มที่คำว่าเริ่มต้นทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนขั้นตอน และเมื่อเราบรรลุวัตถุประสงค์หรือสิ่งที่เราต้องการแล้วนะคะ ขั้นสุดท้ายเราจะเขียนด้วยคำว่าจบค่ะ ดูนะคะ สิ่งที่เขียนได้ เราจะเริ่มด้วยคำว่าเริ่มต้นค่ะ จากนั้นข้อที่หนึ่ง นำตุ๊กตาทุกตัวลงมาไว้บนพื้น สอง ยืนหันหน้าเข้าหาชั้นวางหนังสือ สาม นำตุ๊กตาตัวเล็กที่สุดไปวางบนชั้นหนังสือ ทางซ้ายมือสุดของเรา สี่ หยิบตุ๊กตาตัวเล็กที่สุดที่ยังอยู่บนพื้น ห้า วางตุ๊กตาต่อจากตัวก่อนหน้าทางขวามือของเรา หก ทำซ้ำข้อสี่และห้าเรื่อยๆ จนตุ๊กตาวางอยู่บนชั้นครบทุกตัว เมื่อทำตามข้อที่หกเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นสุดท้ายเราก็จะเขียนด้วยคำว่าจบค่ะ ในลักษณะของรหัสลำลองเนี่ยจะเป็นการเขียนลักษณะใช้ตัวเลขนะคะ แทนลำดับขั้นตอนค่ะ ในลักษณะของรหัสลำลองนะคะ เราจะมีทั้งหมดสองลักษณะด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นในลักษณะของมีเงื่อนไขและไม่มีเงื่อนไขค่ะ ข้อนี้นะคะเราจะมาดูตัวอย่างการเขียนรหัสลำลองแบบไม่มีเงื่อนไขกันก่อนค่ะ ตัวอย่างที่นำมาให้ดูนะคะ จะเป็นขั้นตอนการเดินทางมาโรงเรียนค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะต้องเริ่มที่เขียนด้วยคำว่าเริ่มต้นค่ะ จากนั้นข้อที่หนึ่งตื่นนอน ข้อที่สองเก็บที่นอน ข้อที่สามอาบน้ำแปรงฟันค่ะ ข้อที่สี่แต่งตัว ข้อที่ห้าเดินทางมาโรงเรียน จะสังเกตได้ว่าจุดมุ่งหมายของเรานะคะ ก็คือต้องการให้เดินทางมาโรงเรียนค่ะ จากนั้นเราก็จะจบขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ด้วยการเขียนคำว่าจบลงไปค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเขียนรหัสลำลองแบบมีเงื่อนไขกันค่ะ ตัวอย่างที่นำมานะคะ ก็คือขั้นตอนการออกกำลังกายค่ะ โดยเราจะกำหนดให้มีการวิ่งรอบสนามนะคะ เป็นจำนวนห้ารอบด้วยกันค่ะ เรามาดูวิธีการเขียนกันเลยนะคะ เริ่มที่คำว่าเริ่มต้นค่ะ จากนั้นข้อที่หนึ่ง วอร์มร่างกายก่อนออกกำลังกาย สิบ นาที ข้อที่สอง วิ่งรอบสนามค่ะ ข้อที่สามนะคะ จะเป็นการเปรียบเทียบเงื่อนไขแล้วนะคะว่าเป็นตามที่กำหนดหรือไม่ โดยในข้อสามเนี่ยเราจะเขียนไว้ว่าวิ่งครบห้ารอบใช่หรือไม่ ถ้าใช่ทำข้อสี่ ถ้าไม่ใช่ให้กลับไปทำที่ข้อสองนะคะ โดยในกรณีที่เราวิ่งไปรอบๆนะคะ ก็จะมีการเปรียบเทียบเงื่อนไขอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าสมมุติว่าได้สี่รอบเราก็จะต้องกลับไปทำที่ข้อสองนะคะ เพื่อที่จะวิ่งรอบสนามอีกให้ครบห้ารอบ เมื่อครบห้ารอบแล้วนะคะ เราก็จะไปทำข้อที่สี่ค่ะ ก็คือการวอร์มร่างกายหลังออกกำลังกาย สิบ นาที จากนั้นก็จะเขียนข้อความว่าจบนะคะ เป็นการจบเงื่อนไขตามที่โจทย์กำหนดแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนเข้าใจเรื่องการเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสลำลองแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูมีแบบฝึกหัดค่ะ ให้นักเรียนทดลองทำนะคะ จำนวนสองข้อด้วยกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง มีจานอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งวางอยู่และยังไม่ได้จัดเรียงให้เรียบร้อยดังภาพที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนสังเกตภาพที่หนึ่งนะคะ จะมีจานวางอยู่กระจัดกระจายเลยนะคะ จากนั้นให้นักเรียนปรับปรุงข้อความต่อไปนี้ให้เป็นรหัสลำลองที่ชัดเจน เพื่อใช้ในการเรียงจานให้ซ้อนกันได้ตามภาพที่สอง ข้อความที่โจทย์กำหนดให้นะคะ จะอยู่ในแถบสีฟ้าค่ะ เขียนคำว่านำจานมาเรียงซ้อนกัน โดยให้จานใบใหญ่สุดอยู่ล่างสุด จานใบเล็กสุดอยู่บนสุด โดยการเขียนรหัสลำลองนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องเริ่มที่คำว่าเริ่มต้น และเขียนจบนะคะ ด้วยคำว่าจบทุกครั้ง และในการเขียนรหัสลำลองจะต้องมีตัวเลขกำกับเป็นลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนนะคะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกข้อที่สองกันค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนรหัสลำลองเพื่อนำจานที่วางซ้อนกันตามภาพที่หนึ่งไปวางไว้บนชั้นวางจานนะคะ ตามภาพที่สองค่ะ โดยให้ใบใหญ่สุดเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายสุด และใบเล็กสุดอยู่ทางด้านขวาสุดนะคะ โดยในข้อนี้เนี่ยโจทย์จะไม่ได้กำหนดข้อความใดๆมาให้เลยนะคะ นักเรียนก็จะต้องเขียนรหัสลำลองด้วยตนเองนะคะสำหรับเนื้อหาการเขียนรหัสลำลองในวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ